สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะสืบเนื่องจากหลายๆพยายามจะมาพูดว่าเอ๊ะคดีที่ชัยนาทเนี่ยถ้าโดนเนี่ยเจ็บหนักเลยนะต้องเจ็บหนักเลยนะไม่รู้ว่าชัยนาทไปต่อเอาจริงหรือเปล่าดิฉันก็เลยถามว่าคนชัยนาทไปไหนแล้วเนาะหายเงียบไปเลยนะคะหายเงียบไปเลยก็ปรากฏว่าก็มีคนไปบอกคนชัยนาทว่ามีคนถามถึงนะฉันก็เลยรออยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คนชัยนาทจะมาตอบสักทีนึงคะเพราะว่าไอ้เรื่องราวที่ไปแจ้งความกันเนี่ยมันก็เนาะจะจวนปีแล้วมั้ง <laughs> หลายเดือนแล้วนะคะหลายเดือนแล้วหลายเดือนมากนานมากนะคะ แล้วเวลาโทรไปที่โรงพักนี้ก็ไม่เคยมีใครรับสาย ไม่เคยมีใครรับสายเลยแต่วันนี้นายเสือ ออกมาพูดแล้วนะคะโดยเปิดคลิปดิฉันไปด้วยเดี๋ยวนี้มีมุกใหม่เนาะ ห้องน้ำ ใหม่ที่กำลังสร้างเพราะอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าฝั่งนั้นห้องน้ำเก่า
ตรงนี้เราก็บอกไปก่อนเลยตรงนี้เราก็ผ่านไปก่อนเมื่อเขาไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น
ยังไม่ต่ำยังใช้ได้อยู่ ทำกับ ข้าวทำอะไรเสร็จแล้วก็ค่ะคงจะมีคนสอนมาให้ใช้เทคนิคนี้นะคะเรียกแขกโดยการเอาคลิปดิฉันมาเปิดนะคะแล้วก็ตอนนี้ผ่านไปก่อนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าการที่ใครเอาคลิปดิฉันมาเปิดแล้วจะเรียกแขกได้ให้ดูช่องรถพัทยาไว้ดีๆได้ยินว่าจะไปขึ้นช่องรถพัทยาช่องรถพัทยานี่นะคะกี่ปีกี่ปีที่ผ่านมาก็เอาคลิปดิฉันไปเปิด แล้วก็นั่งลอยหน้าลอยตาตลดตอแหลไปเนี่ยถามว่ามียอดวิวเพิ่มขึ้นไหมคะไม่ขึ้นค่ะ ตัวคุณเองก็เหมือนกันถ้าคิดว่าทำวิธีนี้ตามรถพัทยาว่าแล้วจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นระวังนะคะ ไปกระเจาะกระแจกับรถแอนจะโกรธเอานะระวังแอนแอนโกรธนะจ๊ะ แล้วเมื่อไหร่แอนแอนจะเอารูปตัวเองมาลงสักทีล่ะเอารูปลูกสาวมาลงอยู่ไอ้เราก็โอ้โหสวยขนาดนี้ มาลงอะไรปรากฏว่าจริงๆแล้วคือนั่นรูปลูกแอนแอนเนาะ <laughs> ทำไมเขาอยู่กันด้วยความเฟกขนาดนี้คะ เขาเอาคลิปดิฉันมาเปิดแล้วก็เหมือนกับว่าดิฉันมีการพาดพิงถึงเขาที่จริง ในคลิปนี้ไม่น่าจะได้พูดอะไรถึงเขานะ แต่เป็นคลิปอื่น ที่ไอ้ไหลเอามาพูดทำนองว่าโอ้ยเดี๋ยวสาวิตรีถ้าโดนคดีชัยนาทเราจะต้องหนักเอ๊ะไม่รู้ชัยนาทเอาหรือเปล่าอะไรยังไง สนิทกับก้อยสนิทกับไหลอยู่ไม่ใช่เหรอคะทำไมไม่ไปขึ้นช่องไอ้ไหลโทรไปคุยกับช่องไอ้ไหลก็ได้นะ ได้ไปอธิบายว่าตอนนี้อะไรไปถึงไหนแล้วนะคะแต่ ดิฉันรู้แต่ว่าการที่เอาหมายจับมา ปิดประกาศโฆษณาเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะคะ เป็นการละเมิดอำนาจศาลแต่การที่นายคนนี้ออกมาประกาศชื่อประกาศเสียงว่า ดิฉันเนี่ยโดนหมายจับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการหมิ่นประมาทดิฉันหรือเปล่าเป็นการทำให้ดิฉันเสียชื่อเสียงหรือเปล่า เรื่องหมิ่นประมาทนี่นะคะบางทียิ่งจริง มันยิ่งผิดนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะเอามาประกาศ แต่มันเป็นเรื่องที่ควรจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนางลือ ส่งหมายจับไปที่ทุ่งตะโกและให้ทุ่งตะโก ไปตามจับ ถ้าจับไม่ได้อะไรก็ว่าไปอย่างหนึ่งการออกหมายจับนี่คุณจะเอามาออกแล้วก็ซุบไว้ไม่ได้นะไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยก็รู้ว่าเขาไม่อยู่เมืองไทยจะเอาไปจับมันทำไมไม่ได้ค่ะไม่ได้ คุณจะไป สันแหลนรู้ดีว่าอีนี่ไม่อยู่เมืองไทยไม่ได้ค่ะ คุณเช็คแล้วเหรอคะว่าฉันไม่อยู่เมืองไทยแน่นอน ไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เมืองไทยก็ได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นตามหลักกฎหมายตามหลักทุกอย่างหมายจับพอออกแล้วต้องส่งไป ตามทะเบียนราษฎร์นะคะ ไม่ใช่ออกหมายจับแล้วไปอุบอิบไว้ไปเจอมันที่ไหนเข้าไปบุกจับมันโดยที่ไม่ให้มันรู้ตัวอันนี้ไม่ได้ค่ะ จะมาอ้างว่าดิฉันหนีหมายจับไม่ได้ถ้าพูดถึงตามหลักก็คือคนที่บ้านฉันคนพวกฉันยังไม่มีใครรู้เลยว่าฉันมีหมายจับเพราะไม่มีการไปแจ้งอะไร แล้วมาอ้างว่าเป็นผู้ร้ายหนีหมายจับคำพูดนี้ระวังนะคะคุณหมิ่นประมาทฉันนะคะฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสก่อนที่หมายจับจะออกแล้วบอกว่าเป็นผู้ร้ายหนีหมายจับไม่ได้นะคะ ถ้าคุณเอาหมายจับไปแล้วแจ้งมาให้ฉันทางนี้ว่าคุณมีหมายจับนะคุณกรุณามาตามอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ถ้าฉันไม่ยอมไปอาจจะเป็นการอะไรที่ขัดขืนหมายเรียกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ให้ไปรับทราบหมายจับ แต่คุณไปประกาศว่าฉันเป็นผู้ร้ายหนีหมายจับนะคะนางเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณเป็นผู้ร้ายหนีหมายจับใครกันแน่ที่ทำผิดกฎหมายคิดดูดีๆนะเสือถ้าไม่รู้กฎหมาย อย่าไปฟังคนที่เขาปั่นหัวแล้วหลอกให้เธอพูดแล้วคนที่ซวยจะเป็นเธอคนเดียว ไปเอาของไปล้างในอ่างล้างจานโสโครกมากจริง
เราจะมาบอกถึงว่าคดีที่ผ่านมาเนี่ยนะที่เราแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษสองบุคคลที่ล่วงละเมิดเรา
คุณพวิงบอกว่า
คือหนึ่ง
คือ
นางเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณ
ตอนนี้เป็น
เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่ง
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือหนึ่งนะคะ
สอง นางพัชรมน
FC ไอ้พัวอีเถิกรู้แหละว่าทำอะไรไม่ได้แต่มันสะใจ
พัชรพัฒน์หรือสาวิตรีวงศรีชาเป็นจำเลยที่เป็นผู้ต้องหาที่สอง
มันสะใจ พอใคร
ขณะนี้ผ่านขั้นตอนพิจารณาของอัยการ
พูดอะไรที่จะเล่นงานได้ว่า สาวิตรีจะต้องโดนอย่างนั้นสาวิตรีจะต้องผิดอย่างนี้เป็นจริงไม่จริงทุกคนจะไป
สูงสุดอัยการและ พ้นมือพนักงานสอบสวนไปแล้ว
นั่งปากห้อยฟังอยู่นะคะ
คือทาง พนักงานอัยการได้มีคำสั่งให้
ไอ้รายนี้ยกตัวอย่างชัดๆเมื่อเช้ามันทำคลิปหนึ่งตอนนี้มันออกมาบอกแล้วว่า
พนักงานสอบสวน ไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับยายเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณ
ทุกอย่างที่มัน ที่มันพูดขึ้นมาว่าน้องตายในรถแล้วคนต้นคิดคนพูดคนแรกคือสาวิตรี
แล้วก็ หมายจับได้ออกมาแล้วตั้งแต่วันที่ 9
สาวิตรีเธอรอรับไว้เลยนะเดี๋ยวทำคลิปให้เธอดู
หลังจากนั้น
มันบอกเลยว่าเป็นความคิดสาวิตรีว่าสาวิตรีเนี่ยเป็นคนบอกกับมันว่า
ก็เอาเข้าสู่ระบบ ไอ้ส่วนที่ว่าจะไปแปะที่หน้าบ้านหรือไม่อะไรถือหรือไม่นั้นมันอยู่ที่เรา
ทำไมคนเขาถึงหาไม่เจอ เรานี่คือใครคะ บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะคะ การทำงานของตำรวจอัยการศาลทั้งหลายในกระบวนการยุติธรรม มีที่มาที่ไปมีระบบระเบียบที่จะต้องทำไปตามนั้นมันอยู่ที่เราเราคือใครคือคุณคุณจะมาบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไปจับมันหรอกมันอยู่ฝรั่งเศส ไม่ได้ค่ะ มีหมายจับแล้วไปอุบอิบรอจับไม่ได้ค่ะ ไม่บอกไม่กล่าวคุณลองคิดดูไอ้พวยถ้ามีหมายจับออกมาแล้วแค่มีการปล่อยข่าวว่ามีหมายจับ แต่ไม่เอาไปนำจับแล้วรอว่าเมื่อไหร่ไอ้พวยไปเดินโทงโทงแถวไหนค่อยไปจู่โจมจับมันอย่างนี้ไม่ถูกค่ะ อย่างนี้ไม่ถูก จริงไหม จะจับได้จับไม่ได้มันจะต้องเอาไป อ่านเอาไปตรง ที่ตามทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์ นะคะตามในหมาย ที่เขียนไว้ตาม หมายต้องไปค่ะจะมาบอกว่ามันอยู่ที่เรา ขอโทษนะคะชัยนาทนางลือเป็นอะไรคะทำไมคุณมีอำนาจพิเศษขนาดนั้นนะคะ ผู้ต้องหาจะพยายามติดต่อไปเพื่อ อยากรู้ความคืบหน้าหรืออะไรยังไงไม่รับสายเลย ไม่ว่าจะเป็นร้อยเวรไม่ว่าจะเป็น ที่โรงพักไม่มีใครรับสาย รับสายครั้งหนึ่งไม่อยู่รับสายครั้งสองไม่อยู่ โทรไปกี่ทีร้อยเวรเจ้าของคดีไม่เคยอยู่เลยไปประชุมตรงนั้นตรงนี้โชว์เข้าเบอร์ตรงก็ไม่รับสาย เราจะให้ทำยังไงคะ แต่ปล่อยให้คนที่เป็นเพื่อนกับร้อยเวรเป็นเพื่อนซีกันเรียกชื่อกันเฉยๆตาเสืออย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะซีปึกกันมาก ออกมานั่งพูดว่ามันขึ้นอยู่ที่เราเรื่องไปถึงอัยการแล้วคุณเคยเห็นคดีไหนนะคะ ที่เรื่องออกจาก เจ้าพนักงานคือออกจากตำรวจแล้วไปถึงอัยการโดยไม่เคยมีการสอบปากคำผู้ต้องหาเลย เคยเห็นไหมคะดิฉันเคยเห็นคดีกกตูมค่ะ ไม่เคยสอบปากคำผู้ต้องหาเลยส่งเรื่องไปที่อัยการเพื่อที่อัยการจะลงว่าสั่งไม่ฟ้อง นั่นก็คือสำนวนที่เขาทำขึ้นไปคือ มีความเห็นว่าไม่น่าจะสั่งฟ้อง เป็นไปได้ไหมคะเรื่องมาเป็นปีแล้วคุณบอกเรื่องไปถึงอัยการแล้วแต่ไม่เรียกผู้ต้องหา ไปสอบปากคำเลย ฉันเนี่ยฉันแจ้งไปเลื่อน อะไรก็ว่าไปหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาอีกเลย แต่ส่งเรื่องไปถึงอัยการแล้ว แต่อีกคนนึงอ่ะเขาอยู่ในเมืองไทยอ่ะ ไม่เรียกเขาสักทีล่ะเขาโทรไปก็ยังบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันคืออะไรอ่ะ แล้วเรื่องไปถึงอัยการแล้วเหรอ นายเสือออกมานั่งเล่าเป็นขั้นตอนไปถึงอัยการและอัยการบอกเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวรอตอนนี้ให้เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นไป แล้วเขาก็เลยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคดีหลักมันไม่เกี่ยวกับคดีคุณนะนายเสือ คือเวลาคุณพูดอะไรคุณอย่าดูถูกดูหมิ่น FC คุณอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นว่าเขาคงไม่รู้กฎหมายฟังที่คุณพูดแล้วจะเชื่อว่ามันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้อัยการสั่งให้เราเก็บข้อมูลเพิ่ม ข้อมูลเกี่ยวกับคดีคุณมันไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เขาพูดกันถึงคดีหลักมันไม่เกี่ยวอะไรเลยเดี๋ยวคุณก็จะไปแอมแปะ เรื่องที่บูมพูดว่าจะไปร้องเรียนสาวิตรีไม่เกี่ยวอะไรกับคดีคุณค่ะไม่เกี่ยว
ทีนี้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
หากันตั้งนานทำไมหาไม่เจอ
เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปแปะหน้าบ้านหรืออะไรยังไงให้ได้รับทราบ
เชื่อไหมคะว่า เรื่องนี้ไอ้ไหลเอามาอีกหลังจากที่
ให้ผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมมันหลบหนีไป
เอา ดิฉันเอาเรื่องราว ดิฉันไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีดิฉันมีพฤติกรรมปกติเพราะว่าพำนักอยู่ที่ฝรั่งเศส การที่คุณพูดว่าดิฉันมีพฤติกรรมหลบหนีคุณกำลังใส่ร้ายใส่ความฉันหรือเปล่าระวังนะคะ ระวังนี่เสียงคุณชัดเจน ถึงคุณจะลบไลฟ์อันนั้นไปตรงนี้ที่ท่านยังเก็บไว้อยู่ถ้าวันหนึ่งฉันคิดว่าคุณกำลังทำให้ฉันเสียชื่อเสียงคุณอาจจะเดือดร้อนนะคะ จากที่เป็นโจทก์อาจจะตกเป็นจำเลยได้ระมัดระวังค่ะ เวลาจะพูดอะไรอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้กฎหมายอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะมีใบมีหมายจับอะไรนั่นออกมา ทำไม อยากจะส่งไอ้ใบนี้มาถึงฝรั่งเศสง่ายๆส่งไปที่บ้านพ่อแม่ฉันก่อนทำได้หรือเปล่าทำไมไม่ทำ อ้างว่าขึ้นอยู่กับเราบ้านเมืองมีขื่อมีแปรไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากกับความต้องการของคุณค่ะ
ส่วนของ
ก้อย ไปอธิบายว่าทำไมไอ้ไหลถึงด่าดิฉัน
ผู้ต้องหาที่สอง ขณะนี้ อยู่ในชั้นอัยการ
คือมีเรื่องนี้อยู่ด้วยว่าไอ้ไหลไม่พอใจ
วันนั้นเมื่อวันที่ 9ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ให้ไป
ที่ดิฉันบอกว่าไอ้พวยน่าจะรอดจาก
ให้ปากคำเพิ่ม
ประหารนะคะน่าจะไม่ถึงโทษประหารเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งแล้วก็เรื่องที่น้องตายในรถอะไรเนี่ย
นะและคำสั่ง อัยการ ก็เลยบอกว่าให้เรารอฟังคำสั่ง ว่าจะดำเนินการเช่นใด
ไอ้ไหลก็ อ้างทฤษฎีว่า ตลกดีนะคะเขาเล่าว่าผู้ต้องหาที่หนึ่งโดนออกหมายจับแล้วก็คือจบไป เหลือแต่ผู้ต้องหาที่สองฉันไม่ได้โดนออกหมายจับในข้อหาที่หมิ่นประมาทคุณนะคะ แต่โดนออกหมายจับในข้อหาที่ไม่ไปตามหมายเรียกคนละเรื่องกันเรื่องคดีหมิ่นประมาทยัง ไม่จบนะ ทีนี้คุณบอกว่าเหลือแต่ผู้ต้องหาที่สอง คุณเพิ่งไปสอบปากคำเพิ่มในวันที่9ที่ผ่านมาและอัยการบอกให้รอ เรื่องไปถึงอัยการแล้วแปลว่าอัยการสั่งสอบเพิ่ม เรื่องไปถึงอัยการโดยที่ไม่มีผู้ถูกกล่าวหา ได้ถูกสอบเลยสักคนหนึ่ง ตำรวจส่งอัยการ อัยการกำลังพิจารณาแล้วสั่งให้สอบโจทก์เพิ่ม แต่ไม่เรียกสอบผู้ต้องหาเลย แปลว่าอะไรคะ ชมเอ่ยชมงามกระรามไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อารามแท้และตะลึงแปลกนะคะ คดีที่กกตูมก็เป็นแบบนี้เรื่องไปถึงอัยการแล้วไม่สั่งสอบอะไรเพิ่มก็คือสั่งไม่ฟ้องจบเบ็ดเสร็จ คดีที่นางลือนี่ก็เหมือนกัน ผู้ต้องหาคนที่สองเขาพยายามติดต่อจะ เมื่อไหร่จะเรียกสักทีรออยู่ ไม่เรียกยังไม่ต้องมายังไม่เป็นไร แล้วปรากฏว่าตอนนี้ไอ้ตัวโจทก์บอกว่าเรื่องไปถึงอัยการแล้วอัยการสั่งสอบเพิ่ม ไม่เคยสอบผู้ต้องหาเลยแต่สั่งสอบโจทก์เพิ่ม คุณว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง หมายจับเนี่ยนะคะถ้าคดีสิ้นสุดลง หมายจับก็หมดอายุไปด้วยตามปริยายค่ะ แล้วโดยปกตินะคะการส่งอัยการ ที่กกตูมเนี่ยเขาเอาส่งอัยการโดยที่ไม่ได้ มีหนังสือมาเรียกดิฉันร่วมด้วยเพราะอะไรเพราะเขาสั่งไม่ฟ้องเวลาสั่งไม่ฟ้องเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาผู้ต้องหาไปด้วย อันนี้ก็เหมือนกันเขาเอาไปส่งอัยการ โดยไม่มีการเขาเรียกว่านำส่งอัยการ อีเถิกเนี่ย สั่งสอบเพิ่มมาแล้วก็ เรียกอีเถิกไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการนำอีเถิกส่งอัยการ เพราะเขาสั่งฟ้อง แต่นี่เอาไปส่งอัยการโดยไม่เอาผู้ต้องหาไปด้วยแปลว่าตำรวจมีความเห็นอย่างไร อัยการสั่งสอบเพิ่ม แต่ไม่สอบผู้ต้องหาสอบโจทก์ แล้วคุณคิดว่า ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรเวลาที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะผู้ต้องหาจะไม่รู้เรื่องเลยสั่งฟ้องไม่ฟ้องแต่ไอ้ตัวโจทก์มันจะรู้ค่ะ ถ้าไม่เอาไปซ่อนในรถเนี่ย
มาเดี๋ยวมา เรื่องอื่นๆเดี๋ยวฟั
เด็ก ไปอยู่ไหนทำไมหาไม่เจอ
งไปก่อน
<laughs> แม่น้องชมพู่ก็อย่าทำฉันเลยสงสารฉันมากฉันกลัวแล้ว
นี่นะคือจุดเชื่อมโยงอ่ะจุดเชื่อมโยงอ่ะที่ว่าตอนนั้นเราออกหมายเรียกพยานไปอ่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนอะไรกันีไหม
คิวมีคิวม ทูได้เบเตอร์
ในเนี่ยแต่ตอนนี้ได้มีไอ้ผู้ต้องหาที่สองได้ไปแสดงให้เห็นแล้วว่ามีจุดเชื่อมโยงกันแบบไหนอะไรยังไง
ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน ตายดีกว่า วันนี้มันบอกนะว่าเป็นความคิดของหนู จุดเชื่อมโยง แชทของคุณคุณคุยกัน ความผิดมันอยู่ที่คนเอามาเผยแพร่ถ้าจะมีนะคะ แต่สิ่งที่ฉันเอามาเผยแพร่มันคือความจริงไม่ได้หมิ่นประมาทอะไรคุณเลย แต่คุณไปพูดโกหก คุณไปพูดในเรื่องที่มันไม่จริง ไม่ตรงตามแชท ฉันเลยเอาแชทออกมาให้คนเห็นว่าความจริงมันคือตรงนี้ ไอ้ที่คุณบอกว่าคุณไม่เคยไปวุ่นวายไปติดต่อไปโทรศัพท์เขา ความจริงมันตรงนี้เห็นไหมคุณโทรรัวๆ สิ่งที่คุณพูดมันเป็นเท็จ การนำเสนอความจริงแล้วกลายเป็นหมิ่นประมาทตรงนี้นะคะ โดยที่คุณนำเสนอเรื่องเท็จ ฉันเอามาแก้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ความจริงมันคือตรงนี้นะ กลายเป็นฉันโดนหมิ่นประมาทก็ให้มันรู้ไปค่ะ
แสดงเข้าไปแสดงพฤติกรรมเข้าไป
จากนั้น พอมันโดนจี้เรื่องจุดนี้บ่อยๆมันก็ออกมาบอกว่า
คือ
มันคิดดูแล้วเด็ก
ว่าเราเนี่ยอุตส่าห์ว่าปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอน แต่ทีนี้ว่าไอ้ทาง FC อะไรพวกเนี้ยของเขาเนี่ยก็พยายามว้าวอนเหลือเกิน คืออยากจะให้เราออกมาไง เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยปรึกษากับทางพนักงานสอบสวนและก็อัยการ ทางอัยการเขาก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นก็ ให้เก็บหลักฐานทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้น่ะมีการเก็บหลักฐานทุกอย่างแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะทำการเก็บทุกวัน
ก็คือเส้นผม ดิฉันไม่ทราบว่านายวีรศักดิ์สาธุภาพเนี่ยเข้าใจเรื่องราว ถูกต้อง หรือเปล่านะคะ เขาบอกต่อไปนี้เราจะทำเก็บการเก็บ คดีที่คุณแจ้งความฉันเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับที่ฉันพูดทุกวันนี้นะ มันไม่เกี่ยวเลยอะ คุณจะไปเอาพฤติกรรมว่านี่ไงนะมันด่าไอ้ไหลนี่ไงมันอย่างงู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ฉันผิด มันไม่เกี่ยวข้องกับคดี ต่อไปนี้เราจะทำเก็บหลักฐานทุกวันคือต่อไปนี้เราจะเปิดคลิปอียานหารับประทานหาแดกทุกวันใช่ไหมคะหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่า แทนที่จะเปิดเพลงแล้วไม่มีใครฟังจะเปิดคลิปอียาน อย่างนั้นเหรอคะ ระวังจะผิดกฎ YouTube นะคะ เดี๋ยวช่องปลิวนะ <laughs> ระวังช่องปลิวนะจ๊ะ เส้นผมนี่เป็นตัวสำคัญตอนบ่ายนะ
เรียกกันน่ะ คือส่วนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่บูมกับหมวยพูด บนภูเขาเนี่ยมันการกระทำแบบไหนลักษณะไหน มีพิกัดอยู่ตรงไหนอะไรนี่ส่วนเราเนี่ยที่ยังไม่พูดเนี่ยแต่เราก็พูดบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือเราก็ต้องดูว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร ในเรื่องคดีหลักนะ
ออกมาเกาะบูมน้อยแล้วนะคะบอกว่าเรื่องที่บูมน้อยเคยได้ยินมาและที่พูดเมื่อคืนเนี่ยเขาก็เคยรับรู้เหมือนกันขอยืนยันว่าบูมน้อยพูดจริงทั้งคุณทั้งบูมน้อยนะคะ คุณจะพูดอะไรก็ได้แต่คุณมีหลักฐานไหม บูมน้อยเองก็พูดว่า เขาไม่มีหลักฐานเราก็สาวิตรีเล่าแต่เขาจะไปเล่าว่าสาวิตรีเล่า ในการที่คุณจะเอาไปร้องเรียนอะไรใครยังไงปันปากเปล่าไม่ได้นะคะ มันต้องมีหลักฐานนะคะ
ส่วนที่เราจะพูดหรือไม่พูดเนี่ย คือตอนนี้นะไปใช้วงศาคณาญาติอยู่ฝรั่งเศสแล้ว คือไอ้ครอบครัวพรแซนน่ะ
นามสกุลดิฉันเป็นภาษาฝรั่งเศสกรุณาอ่านออกเสียงให้เป็นฝรั่งเศสด้วยค่ะนะคะกองสตอง นะคะคิดจะส่งจดหมายคิดจะอะไรยังไงมาออกเสียงให้ถูกนะคะไม่ใช่คอนสแตนค่ะกองสตอง หัดนะเสือหัดหน่อยนะ กองสตองค่ะ เอาให้มันถูกๆนะคิดจะโกอินเตอร์ ไปใช้วงศาคณาญาติคุณหมายความว่ายังไงฉันแต่งงานมาอยู่นี่จะ30 ปีแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมาอยู่ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาลุกขึ้นมาได้ผัวฝรั่ง ฉันอยู่มาเนี่ยจะ30 ปีแล้วนะคะ28-29 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉัน อยู่ที่นี่มีชีวิตมีครอบครัวที่นี่เหมือนปกติเหมือน คนไทยที่มีชีวิตมีครอบครัวที่ต่างกันก็คือว่าสามีฉันอยู่ฝรั่งเศส ฉันมีลูกมีครอบครัวมีบ้านช่องห้องหอมีบัตรประชาชนมีพาสปอร์ตมีทุกอย่างเป็นคนฝรั่งเศสคนหนึ่งค่ะ
ถามว่าทำไมเราถึงไม่ดำเนินการต่อ ไปถามมันเลยบอกมันเลยนะ ว่ายายานเนี่ยไปถามพี่สาวมันดู ว่าคดีที่สองเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
คดีที่สองมีหมายเรียกมาหมายเรียกเดียวค่ะ แล้วก็เงียบหายไป ทำไมต้องไปถามพี่สาวคะ เดี๋ยวจะมีประโยคที่คุณพูดเหมือนกับว่าคุณโทรไปคุยกับพี่สาวฉันพี่สาวฉันพูดอะไรยังไงฉันเพิ่งคุยกับพี่สาวฉันถามตลอดนะคะฉันติดต่อทางบ้านฉันอยู่ตลอดว่ามีเรื่องมีอะไรอะไรยังไงไหมไม่มีทั้งหมายจับไม่มีทั้งหมายเรียกไม่มีอะไรมาเลย
คือเราแจ้งความไปสองคนในเมื่อออกหมายจับอีกคนหนึ่งต่อไปนี้ก็เหลืออีกคนหนึ่งที่ต้องดำเนินการ คือมันผ่านขั้นตอนของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไปหมดแล้ว ตอนนี้มันอยู่ที่ชั้นอัยการกำลังพิจารณาอยู่ เช็คที่ตม.ได้เลยคือลงตม.มาก็โดน สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราพยายามทำเงียบๆ
เงียบมากเลยเนาะ เราพยายามทำเงียบๆเดี๋ยวก็ขึ้น ไลฟ์ขึ้น stream ช่องคนนั้นคนนี้เขา ไปเม้นรัวๆบอกไอ้ไหลอยู่เอาข้อมูลไปให้จันสี เอาหมายจับไปให้จันสี ไป บอกนู่นบอกนี่ กับไอ้ใหม่ จนไอ้ไหลโกรธไอ้ไหลคิดว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวที่ไหนได้ไอ้ใหม่กับจันสีได้ข้อมูลก่อนอันนี้ทำเงียบมากเลยเนาะแต่ทำอะไรทำไปค่ะแต่ช่วยเร่งหน่อยนะคะ ดิฉันแปลกใจมากเลยคดีอะไรไปถึงอัยการแล้ว แต่ไม่เคยมีใครส่งหมายมาเรียกผู้ต้องหาไป สอบปากคำอะไรเลยแปลกมาก สาวิตรีเคยไปสอบปากคำครั้งเดียวเอง ก็คือส่งมาสอบที่กกตูม หลังจากนั้นก็ติดต่อจะไปที่นางลือนางลือก็บอกใจเย็นใจเย็นยังไม่ต้องมาใจเย็นใจเย็นยังไม่ต้องมาเดี๋ยวจะเรียกไปเองใจเย็นใจเย็น มันใจเย็นจนตอนนี้พอไปส่งอัยการได้ยังไงเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหายังไม่โดนสอบปากคำเลยอะ เร่งหน่อยนะคะไม่รู้โจทย์อาจจะใจเย็นนะคะแต่ผู้อย่างดิฉันเนี่ยโดนหมายจับอยู่โดนอะไรเนี่ยใจร้อนค่ะเร่งหน่อยเร่งหน่อยค่ะมันนานแล้วนะจะเป็นปีแล้วนะคะอะไรกันจะเป็นปีแล้วไปถึงอัยการแล้ว ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยช่วยเร่งให้หน่อยนะคะฝากด้วยนะวีรศักดิ์สาธุภาพ อ๋อแต่เวลาไปขึ้นไลฟ์กับรถระวังนะจ๊ะเดี๋ยวแอนแอนจะโกรธเอา